มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ ขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยค่ะ ทางช่องได้เลขเด็ดหวยแม่จำเนียรนะคะ งวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขเด็ดหวยแม่จำเนียรงวดนี้ค่ะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขเด็ดตัวแรกนะคะ เป็นเลขสามตัวค่ะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลขสามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้ค่ะ เป็นเลขสามตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลขสองตัวแล้วค่ะ ไปดูเลขสองตัวกันต่อเลยค่ะ เลขเด็ดหวยแม่จำเนียรนะคะ เลขสองตัวค่ะ ตัวแรกค่ะ เน้นๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลขสองตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะ ชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลขสองตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยแม่จำเนียรงวดนี้ค่ะเป็นสองตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เป็นสองตัวสุดท้ายแล้วนะคะเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ และพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ